สวัสดีครับทุกคนมาตามสัญญาเห็นมีคนบอกว่าอยากให้พี่กิตขับรถคันนี้จังเลยมาวันนี้จัดให้แล้วนะเจ้ารถผีสิงสีแดงอันนี้โอ้ยเฮ้ยมาถึงรถก็จะบินเฮ้ยมีไฟตรงท้ายด้วยทุกคนเฮ้ยดูเท่นะเนี่ยอันนี้เป็นฝาท้ายใช่ไหมอ่าอันนี้ด้านท้ายแล้วก็ล้อก็เป็นสีแดงเพลิงเพราะงั้นคันนี้จะชื่อว่าเจ้าเพลิงโลกันแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันมีไฟติดอยู่รอบคันเลยโอ้เท่นะเนี่ยอยากรู้อันนี้เป็นฮาโลวีนใช่ไหมพอเป็นฮาโลวีนก็มีรถแบบ ผีๆออกมาถ้าเป็นเทศกาลคริสต์มาสนี่เออจะเป็นรถกวางเรนเดียร์หรือเปล่ารถลากกับกวางเรนเดียร์มามีชุดซานตาคลอสมาให้ใส่อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันโอเคเติมน้ำมันไปเดิมๆนะเดี๋ยวไป test ที่ หนึ่งพัน ให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่าหม้อน้ำหม้อน้ำเฮ้ยทำไมตอนดูในนู้นมันเป็นสีแดงตอนดูตรงหน้าล็อบบี้อ่ะหม้อน้ำมันเป็นสีแดงนะโอเคเครื่องยนต์เป็นเครื่อง วี แปด สีแดงใช่ไหม วี หก ดิไม่ใช่ วี แปด เป็นเครื่อง วี หก สีแดงอ่าแล้วก็มีเอ้ยปีศาจค้างคาวลอยออกมาด้วยแล้วก็เราจะติดน้ำมันเดิมๆเอาไว้อีกสักหนึ่งถังอ่ะปา test กันที่ หนึ่งพัน เมตรก่อนใช่ไหมเอแต่ถ้าเราอยากไปให้คุ้มล้อใหญ่เอาไปไหมเอ่อควร test รถเดิมๆก่อนไม่เอาอ่าเปิดไฟก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยเปิดไม่ติดสวิตช์ไฟอันนี้อ๋อกดที่สวิตช์เอาโอเคเฮ้ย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 มีเพลงด้วยว่ะคันนี้โอ้มีเพลงด้วยรถไรเนี่ยรถมีเพลงความเร็วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่ารู้สึกไปช้านะแต่ความเร็วในนี้มันสองร้อยหกแล้วอะสงสัยค่อยๆมาช้าๆบนรถมันแก่ไงอ่ะค่อยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แต่ว่าความเร็วมาช้านิดนึงความเร็วคือแบบค่อยๆขึ้นอะทีละนิดทีละนิดโอเคมาสามร้อยได้ limit อยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยประมาณนี้สองร้อยเก้าสิบห้าเออสองร้อยเก้าสิบห้านี่แหละสองร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยไม่เร็วมากนะก็พอใช้แล้วกันถ้าอยู่ใน range ก็น่าจะอยู่สักประมาณ rank rank B อะ rank B ก่อนความเร็วมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยใช่ไหมแต่ความเร็วขนาดนี้มันน่าจะอยู่ rank A ได้นะแต่ดูประสิทธิภาพการกินก่อนน้ำมันเครื่องหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคน้ำมันหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคงั้นคันนี้อยู่ rank rank S ได้เลยเนี่ยแต่ว่าความเร็วมันน้อยไปนิดเราให้แค่ rank A แล้วกันไปเดี๋ยวไปลองปืนแบ็คโฮกันต่อเออปืนใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใช่ไหมมันเก่ามันแก่จริงเลยรถคันนี้เนี่ยนี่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 โอ้ยเท่เท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งทางก่อนด้านหลังคือแบบโอ้ยเป็นไฟเป็นเส้นเลยโคตรเท่เลยโอ้เสียดายได้เรามองเห็นตัวเองตอนขับไม่ได้ต้องเปลี่ยนมุมกล้องตอนขับรถได้นี่คือจะแจ๋วเลยบางทีเราก็อยากเห็นนอกรถของเราบ้างใช่ไหมถ้าเอาล้อโตมาใส่ก็น่าจะได้ประมาณสักสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบน่าจะประมาณนี้ความเร็วมันน่าจะบวกเพิ่มไปประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละเอาละตอนนี้เราเดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยจอดก่อนจอดก่อนเราต้องเตรียมอาวุธเตรียมรบก่อนไม่พร้อมอย่าเพิ่งลุยเบรกเรียบร้อยมาปืนใหม่ปืนใหม่คืออาวุธตอนนี้ก็แบบ อืมอัปเดตมาซะเยอะซะแยะไปหมดแล้วเรามีเรามีอันนี้ด้วยที่เก็บมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่กระดิกได้กระดิกได้ <laughs> ชอบชอบเขาทำเขาน่าจะแก้ให้มันกระดิกได้ทุกอันนะจะดีมากเลยมา black hole รู้สึกว่าตอนนี้กระเป๋าแปดออกยากขึ้นด้วยนะไหนเดี๋ยวลอง black hole ก่อนยิงใส่บอสเฮ้ยอุ้ยมันเป็นปืนชาร์จชาร์จแล้วยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนเป็นมันมันมันสร้าง black hole ขึ้นมาเดี๋ยวนะแต่เลือดเราลดตอนนี้แต่เหมือนจะไม่มีผลกับบอสหรือเปล่าเดี๋ยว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 ต้องไปลองยิงตัวอื่นดูก่อนลองลองลองยิงตัวนู้นลองยิงตัวนู้นตัวไกลๆตัวไกลๆปึ๊บยิงชาร์จยิงไหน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 เอ้ยเฮ้ยไม่โดนเลยไอ้บอสมันตามอ่ะบอสมันตามเฮ้ยกระสุนมีแค่สี่นัดเองปึ๊บชาร์จแล้วยิงนี่โดนโดนแน่นอนเอ้ยมันดูดโอ้มันดูดเข้าไปในประตูมิติเลยเฮ้ยอย่างนี้ปราบ สองหมื่นห้าพัน สบายแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาละมีปัญหากับบอสเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์บอสก่อนเฮ้ยเดี๋ยวบอสเดี๋ยวเฮ้ยบอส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 อย่าเพิ่งยุ่งโอ้โหโอ้โหบอสบอสมันตีหัวเลยเว้ยอืมตายไปซะบอสเอ้ยอ่ะเดี๋ยวลองเติมกระสุนก่อนมันเติมกระสุนได้หรือเปล่าเฮ้ยเติมกระสุนในกระเป๋าไม่ได้อ่ะเอา โอ้เติมกระสุนในกระเป๋าไม่ได้แย่แล้วอย่างนี้จะเอาไปลุยกับไปที่ สองหมื่นห้าพัน ไงเนี่ยถ้าเป็นงั้นเราต้องหากล่องกระสุนโอเคมันไม่สามารถเติมกระสุนในนี้ได้ทุกคนเราต้องหากล่องกระสุนแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้นี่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 กล่องกระสุนกล่องนึงเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่กล่องกระสุนพอกล่องเดียวน่าจะอยู่แล้วนะกล่องนึงมันยี่สิบนัดใช่ไหมเราใช้ครั้งละประมาณสี่นัดไอ้วิ่งตามเลยมากันเยอะแยะไปหมดเลยปิดตูไม่ให้ขึ้นหรอกอืมไป let's go เออต้องใช้กระสุนกล่องเติมเองอย่างนี้ก็แย่นิดนึงโอ้ยถ้ามันเติมกระสุนโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าเกาะล้อดีโอ้มันมีตัวมันมีตัวเข้าไปอยู่ใต้ล้อทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเวลาอีกแล้วเราต้องใช้เป็นคาถาเพราะว่าคาถาฆ่าแล้วมันจะหายตัวได้เอ้ยฆ่าแล้วมันจะหายตัวไปไม่ใช่หายตัวได้ไหมหายตัวได้หายไปไหนล่ะอืมมามาอืมอย่ายิงโดนรถนะเว้ยเดี๋ยวรถหายเล็งก่อนเล็งเล็งเล็งที่ขาโอเคสวยงามมากทุกคนมันได้กลายไปเป็นทรายเรียบร้อยหวังว่ารถเราจะขับได้โอเคขับได้แล้วไป let's go สองหมื่นห้าพัน รออยู่เท่าที่รู้ก็คือโอ้ย black hole มันใช้กับบอสไม่ได้ผลแต่ว่ามันสามารถดึงพวกโอ้โหดึงพวก creeper ตัวน้อยๆโอ้ยโอ้ยอุกกาบาตดึงพวก creeper ตัวน้อยๆเข้าไปในมิติพิศวงได้ทำให้พวกมันหายตัวไปเลยจากโลกใบนี้ เห็นว่าปืนเชือกนี่สามารถหยิบได้เลยแล้วด้วยโดยที่เราไม่ต้องทำการวางกระเป๋าแล้วมาวางใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยวจะไปลองแวะดูปืนเชือกด้วยแล้วก็ตอนนี้หมอกลงเหมือน Silent Hill เลยนี่ฉันอยู่ในมิติอะไรเนี่ยเฮ้ยรถคันนี้ถือว่าสู้พายุได้ดีอยู่นะบางคันนี่คือสู้พายุไม่ได้เลยเพราะว่ารถคันนี้อาจจะเพราะว่ามันไม่แขว่งด้วยไงปกติรถบางคันในสามร้อยมันจะเริ่มแขว่งแล้วจะเริ่มปัดเป๋แต่คันนี้ไม่เป๋นะเฮ้ยถือว่าดี ถือว่าใช้ได้เลย เสียอย่างเดียวก็คือ สามร้อย มันไม่พอมันช้ามากเลยเนี่ยการเดินทางนี่คือ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย ยังเพิ่งถึงแค่ เก้าพันสามร้อย เอง คือถ้าอยากจะเล่นสาย speedrun คันนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ไปฝ่าดงโจรแล้วมันจะยิงเครื่องยนต์หายไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีฝาครอบเครื่องยนต์ด้วยอย่ายิงเครื่องยนต์นะเว้ยเดี๋ยวเครื่องยนต์หาย โยกก่อนโยกหน่อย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 อย่ายิงเครื่องยนต์นะยิงรถยิงไป อย่ายิงเครื่องยนต์ก็พอ โอเค เครื่องยนต์ยังอยู่ดีมีสุขจำได้เลยในสมัยแรกๆ ตอนที่ขับนุ่มนิ่มนี่คือ เอาเจ้านุ่มนิ่มผ่าดงโจร เครื่องยนต์หายตลอดเลย ปกติเราเนี่ยจะขับได้ถึง สองหมื่น โดยที่ไม่ต้องแวะกินอาหารอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกจำไม่ไหว ร่างกายกำลังอ่อนแอ ขอหาอะไรกินหน่อย มีอะไรกินบ้างไหมเพื่อน เออมีแอปเปิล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 ก็ยังดี โอเค มีแค่นี้ใช่ไหมไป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 แค่นี้พอแล้ว ปราสาทยังอยู่ เพราะงั้นดูแล้วปราสาทนี่คงไม่ลบแล้วแหละ ถ้าอยู่ยาวขนาดนี้ แต่จริงๆ พวก map เสริมที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ย ไม่น่าลบออกนะ อย่างไอ้พวกเลโกงเลโก้อะไรเงี้ยจริงๆก็สนุกนะ ตัด quest ทิ้งไปบ้าง แต่ก็เออยังพอมาต่อยอดได้อะจะได้มีความหลากหลายมากขึ้น หรือไม่ก็เปลี่ยน map ให้มันเชื่อมกันให้หมด อาจจะมีจุด warp ข้ามไป map อื่นแบบนู้นแบบนี้ ข้ามไปขับรถต่อใน map ต่อไปอะไรเงี้ย น่าจะเพิ่มความสนุกมากขึ้นนะ ถ้าเขาจะต่อยอดจริงๆอะแล้วก็พอผ่านอุโมงค์นี้นะ คิดถึงตอนเป็นยุคแรก ๆ เลย น่าจะยังพอมีคนจำได้ที่มันจะเป็นเมืองลับที่อยู่ข้างหลัง ใช่ไหม เราปีนลงไปแล้วก็ไปเอาพวก วี แปด น้ำน้ำมันเครื่องอะไรหอบมา โอ้โห ตอนนั้นคือสนุกมากเลย เขาไม่น่าเอาเมืองลับออกนะ จริงๆเก็บไว้เป็น Easter egg ก็ยังสนุกอยู่นะนั่นนะโอเค มาถึงเสาวิทยุกันแล้วอึ๊บปึ๊บดึงเบรกมือเอียด โอเคโหยจอดสนิทเหลือเกิน ขอเช็คหน่อย น้ำมันเครื่อง โอ้โห โคตรประหยัดเลย หายไปแค่ ศูนย์จุดสอง น้ำหายไป ศูนย์จุดเก้า แล้วก็น้ำมัน โอ้แก๊สหายไปแค่ ศูนย์จุดแปด เฮ้ย ประหยัดนะเนี่ยทำเล่นไป เป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดมากๆเลย ขับได้ถึง สองหมื่นห้าพัน โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลย ถือว่าดี ขึ้นไปดูปืนเชือกก่อนนะ เดี๋ยว ปีนก่อน ไม่ได้ปีนนานละ โอเค อ้าว อ๋อ นี่ อ๋อ วางนอกกระเป๋าให้อย่างนี้เลย โอเค เออ ดี เหมาะกับการฟาร์มตังค์ จะได้ลากซอมบี้ไปขายกันง่ายๆ ไป let's go มุ่งหน้าสู่ สองหมื่นห้าพัน กันต่อ ฟ้าจะมืดก่อนไหมเนี่ย แต่ต่อให้ไปถึงแล้วฟ้าสว่างอยู่มันก็มืดอยู่ดี ฝนตก เพิ่งสังเกตทุกคน พวงมาลัยแก่แก่ ขับมาตั้งนานไม่ได้ดูเลยพวงมาลัย ลายแบบไม้มากเนี่ย อันนี้ประตูเป็นไม้ พวงมาลัยนี่ก็น่าจะเป็นพวงมาลัยจากไม้เหมือนกัน เออ ขับมาตั้งนานนี่ไม่ได้สังเกตจริงๆ ว่าแต่มองทาง แก่แก่แก่จริงๆเลย แต่จะว่าไป a dusty trip น่าจะมีแบบจอดแวะตกปลานะ ตกปลาแบบ เอฟ พี เอส น่าจะสนุกดี โอ้ยพระอาทิตย์ตกพอดี มืดพอดีเลย เบรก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 ก่อน แล้วฝนตกซ้ำอีก มันก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเอาระยะที่แบบมันไม่วิ่งเข้ามา อืม ประมาณนี้น่าจะได้ มา ปืนแบ็คโฮมา แม่ ลองกันไหมลองลองสักนัดนึงก่อนไหมมันไม่ไม่ค่อยเห็นตัวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จแล้วก็ปล่อยไป เป็นไงเป็นไงดูดไหมไม่เห็นอ่ะต้องเข้าไปยิงใกล้ๆแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อนอืมเติมกระสุนเข้ามาเต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอุกกาบาตตกเหรอเออเดี๋ยวเราเคลี้ยงเคลี้ยงกระสุนเข้าไปก่อนปึ๊บอ่ะเคลี้ยงเข้าไปก่อนอยู่ประมาณนู้นนะมาเตรียมบุกเตรียมบุกชาร์จไว้ชาร์จไว้ชาร์จไว้ยิงปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยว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 ยิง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 เฮ้ยมันไม่ดูดมันไม่ดูดมันไม่ดูดอ๋อหมดหมดดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ใจเย็นนะใจเย็นตอนนั้นใจเย็นเขาไว้แล้วกล้องกระสุนอยู่ไหนวะเนี่ยมาแล้ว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 นี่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 ดูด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 เข้าไปดูดเข้าไปดูดเข้าไปดูดเข้าไปโอเคดูดหมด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 เดี๋ยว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 เฮ้ยขอยิงก่อนดูดเข้าไปดูดเข้าไปโอเคเฮ้ยมันดูดหมดว่ะดูดหมดทุกคนดูดหมดดูดหมดโอเคโอเคได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่เดี๋ยวใส่กระสุนไปด้วยใส่กระสุนไปด้วยเฮ้ยมาอีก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 ยิงยิงลงพื้นยิงลงพื้นแล้วลากเลยลากเลยจังหวะนี้ลากเลยมาดีมาดีมาดีโดนดูดหมดนะโดนดูดหมดนะโอ้โหเป็นไงโคตรปืนของแท้เอาวะของจริงวะเฮ้ยปืนนี้ของจริงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเรายิงลงพื้นเลยเรายิงยิงลงพื้นเลยนี่นี่เป็นไงลากมาให้หมดแมปเลยมามามาเออมาโอ้ยโดนดูดหมดเป็นไงภาพ slow motion ไปดิน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกเซตสุดท้ายเซตย่อสองห่อใส่ไข่เป็นไงหมดยังหมดยังอ้าวเฮ้ยทำไมมันเงียบๆฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะผีผีเฮ้ยแต่ฝนยังไม่หยุดอะฝนยังไม่หยุดยังไม่หมดหรือเปล่าขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนเฮ้ยปืนไฟเปล่าเฮ้ยเฮ้ยนี่เจอของดีเยอะว่ะเอาแล้วยังไงอะยังไงฝนไม่หยุดอะฝนไม่หยุดเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่ามันหรือเปล่าเพราะว่าเราดูดมันลงไปใน black hole หมดเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยกระเป๋าแปดไหนบอกใครบอกหายากไหนบอกว่าเขามาขายแล้วหายากเนี่ยกระเป๋าแปดเนี่ยดูดิของแท้ของจริงเลยเนี่ยใครอยากเอามาหยิบเอาเลยเนี่ยอันนี้อะไรเฮ้ยมีเคียวตกในนี้ด้วยเคดูเหมือนฟ้าจะสางแล้วมั้งอ่ะขอเก็บของก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างนะอ่าปืนไฟปืนไฟอยู่ไหนนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่ใช่ไหมเฮ้ยปืนตะปูเฮ้ยปืนยิงตะปูอะเฮ้ยเอาเอาแล้วเอาแล้วปืนใหม่อีกแล้วปืนใหม่อีกแล้วแล้วก็มีคบไฟคบไฟเฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยปืนทองเฮ้ยรีวอลเวอร์ฟักทองเฮ้ยเฮ้ยรีวอลเวอร์ฟักทองเป็นไงเป็นไงเฮ้ยของแท้ของดีเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวมันเหลือช่องให้เก็บก่อนไหมมีอะไรอีกอันนี้ shotgun ธรรมดาของธรรมดาไม่เอาเดี๋ยวถือคบไฟเข้าไปก่อนเฮ้ยเมื่อกี้มันมีผีอยู่ตัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาผีก่อนอ่าปืนหมากฝรั่งไม่เอาเฮ้ยคาถา เฮ้ยกระทะ drop ในนี้แล้วด้วยเฮ้ยแจ๋วดิโว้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 โอเคมีผีผีกดแล้วเอ้าเฮ้ยกดแล้วมันติดตัวเฮ้ยมันติดอยู่บนหัวมันน่าจะเอาไปโจมตีอะไรได้หรือเปล่าน่าสนใจน่าสนใจคาถาเอาเฮ้ยแต่กล่องเต็มแล้วอะไม่มีที่เก็บเดี๋ยวเฮ้ยนี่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 ผีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยผีมีสองตัวเฮ้ยของดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาไปลองก่อน เอาอะไรทิ้งได้บ้างดูก่อนนะ black hole อันนี้เรามีอยู่มันไม่จำกัดอยู่แล้วเอาทิ้งไปก่อนอันไหนอีกกระบอกนี้กระบอกนี้ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวอ่า shotgun shotgun ปืนกำนันทิ้งได้อ่ะผีผีเก็บไปคาถาคาถาคือมันของดีไงเราเก็บไปใช้ได้แล้วก็กระเป๋าแปดกระเป๋าแปดเก็บไปฝากใครไม่ได้ดิเออเสียใจด้วยนะน้องบ้านบ้านบ้านไม่มีอะไรเลยโอเค เฮ้ยแต่สรุปแล้วกระเป๋าแปดไม่ได้หายากขึ้นนะเท่าที่มาดูเนี่ยเห็นป่ะคือมารอบเดียวก็เจอเลยแล้วก็เออของแรเพียบเลยนี่หน้าไม้ก็มีคือของโอ้นี่นี่นี่แมงมุมก็มีนี่แมงมุมปล่อย spider ปล่อยใยโอเคดีมีอะไรอีกไปดูชั้นสองก่อนชั้นสองเฮ้ยเจอผีสองตัวเลยอันนี้ของดีมากชั้นสองก็เออมีไฟแค่หนึ่งอันโอเคมีวิทยุหนึ่งอันช็อกโกแลตหนึ่งอันอันฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีไฟหนึ่งดวงแค่นี้โอเคหมดหมดแล้วทุกคนไปเราไปลองกันดีกว่าว่าไอ้ผีข้างบนนี้ทำอะไรได้เฮ้ยมีเสียงคำรามมีเสียงคำรามขู่เอาเลยลูกจัดการเดี๋ยวดูกันว่าน้องผีทำอะไรได้มาน้องผีเฮ้ยน้องผีปล่อยเลเซอร์เห็นเปล่าทุกคนน้องผีปล่อยเลเซอร์เป็นไงเฮ้ยสุดยอดของแท้ของจริงเฮ้ยเหมือนกับ ยู เอฟ โอ ดิ ยู เอฟ โอ ก็ปล่อยแสงอย่างนี้เหมือนกันเฮ้ยของแรงอีกแล้วว่ะเฮ้ยตายแล้วกลายเป็นผีเอาจริงว่ะของดีเออยิงไปยิงไปนี่เราไม่ต้องยิงเองเราแค่วิ่งโยกๆเอาเป็นไง ทำอะไรพี่กิตเขาไม่ได้หรอกไอ้น้องโอ้โหตายแล้วกลายเป็นผีเฉยฟ้าเริ่มสางแต่ฝนไม่หยุดเท่ากับดูดไปใน black เอ่อดูดเข้าไปใน black hole อ่ะน่าจะไม่ได้ตายนะทุกคนมันน่าจะไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งมันก็เลยฝนไม่หยุดเฮ้ยโอเคเลยโหแล้วเราเจอผีสองตัวแต่ผีนี่น่าจะถอดออกไม่ได้นะแล้วน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวมันก็ ยู เอฟ โอ อ่ะคือใช้แล้วใช้เลยโอเคไม่น่ามีละทำไมของมันอยู่บนหลังคาอย่างนั้นล่ะเอ้าแล้วเราเข้าหอไม่ได้เอ้าทำไมอ่ะเนี่ยติดอะไรไม่รู้ติดฉากอ๋อฉากมันเกิดซ้อนโอเคเข้าใจละคือเสียงฝนเนี่ยตกไม่หยุดเลยนะแต่ไม่ได้มีเม็ดฝนตกลงมาแล้วนะโอเคหมดแล้วน่าจะหมดจริงๆแล้วของแรเช็คแล้วเช็คอีกระเบิดระเบิดโอเคฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กระทืบกันได้เยอะๆเลยไลค์ไปแล้วรักนะจ้าทุกคนสวัสดีจ้า